สวัสดีครับ <coughs> นี่ก็มาขยับงัว ลงไปพูนครับ <coughs> สิเดิน พอดีย่างเบิ่งบักพร้าวอันนี้รถไหลครับมัน จะไม่เก็บเอายังไม่ได้เอากระสอบมาใส่ครับผมเก็บแล้วก็แบกไป ที่เก็บไว้หมดก้อนนี่ หายหมดแล้ว หลายครับ ถอนหญ้าบ่ถอน ถอนหญ้านี่ออกไว้ให้งัวมามัดได้ ถอนบ่หมดหมดแห้งก่อน ถอนไว้ ได้กองซ้ำนี่แหละครับ กองไง มะพร้าวอยู่ข้างล่างก็มีแต่บ่เก็บขึ้นมา นี่ก็หน่วยหนึ่งครับอยู่ในปล่อยไว้กัน ยังบ่นั่น เดินเบิ่งไปเรื่อยๆ ก็ ยี่สิบสามสิบลูกได้ บ่เก็บรวมแล้วครับพอเก็บรวมมันหาย เออรถ เออนี่ รถไถเดินตามของของของจู ดูเขามาจอดไว้ เพราะนั้นเขาจะเอางัวขึ้นมามัดอีกครับ มาแต่งต้นไม้พวกนี้ อันนี้ต้นนี่ต้นยานะครับนี่ ต้มเป็นยาแก้ไข้ทับฤดูครับต้มใส่กับใบใส่กับใบยอดมะพร้าวใส่ใบมะพร้าว ใบมะพร้าวสองก้าน ต้นนี้สัก สองท่อนครับนี่ คนจะเป็นไข้ทับฤดูหายครับ ไข้ทับฤดูปวดหัว เวียนหัว คือบางคนถึงกับตายเลยนะครับ พอดีเห็นพอดีบ่บ่ได้คิดที่ว่าบ่คิดจะบอกมันนี่ต้นมัน มีใบมันครับ เป็นคนรักบักพร้าวบ่ นี่ครับมันเป็น เอาไปตากแดดไว้แล้วครับเราก็เก็บตากแดดแล้วก็ใส่ห่อมัดมัดไว้สักกำประมาณแค่นี้ครับ เวลานั้นก็เอามาต้มใส่กับ กับใบมะพร้าวครับนี่นี่ใบมะพร้าวแบบนี้ครับ ตัด ตัดสักสอง สักสามกิ่งสักสามมันนี่สักสามใบนี่ครับ ก็มัดใส่กันแล้วก็ต้มเลยครับ กินแก้ แก้ไข้ทับฤดูครับ ผมลืมซื้อมันบอกว่าถือซื้อมันลืมต้นมันลืมซื้อมัน แต่ว่าซื้อเขาเอิ้นกันทั้งบ้านนะเอิ้น ต้นยาไข้ทับฤดูแล้วครับ นี่ครับใบมัน ว่ามันขี้เหล็กสารนี่ครับคนละอย่างครับเบิ่งเห็นเห็นหน่วยมันบ่ครับ นั่นครับ ชัดเลยครับ แก้ไขทับฤดูดีนักเลยครับ มึงรถ เออมาจอดเลยตั้งแต่โดดนะครับติดนะครับบ่ใช่บ่ติดเด้อนี่ ตามซื้อ เพิ่นเพิ่นบ่ขายล้อผ่านหลังมันกับผ่านแซงมัน ผ่านแซงผ่านร่องมัน มันเสียครับสตาร์ทติดเลยครับนี่ เห็นอย่างนี้ก็ ถ้าซื้อก็จะเป็นไอ้ขอบ ล้อมันหมดครับนี่ นี่ล้อมัน ซื้อเหล็กแผ่นมาเทียม ก็ได้ นี่ผู้เฒ่านะครับเป็นเฒ่าแล้วหกสิบกว่าแล้ว ลูกก็เฮ็ดบ่เป็นนักคน แต่ก็คนเฒ่าเนาะคนโบราณจึงหวงของ เลย ถามซื้อก็บ่ได้ดอก นี่บ้านเฒ่าแก่ครับ เฒ่าแก่เขามาจากปู๊มาทางหน้าครับสุดที่กันกับของพ่อเฒ่านี่ครับ พ่อเฒ่าก็สุดพุ่นนะครับต้นนั้น ต้นตะเคียนต้นตาล ไปนี่ มันบอกขายเท่าไหร่วะ กี่ล้านบ่รู้ <laughs> มีคนซื้อครับเพราะว่า คนบ้านเฮาเนาะซื้อกัน ยี่สิบสามสิบล้านใครจะซื้อเนาะ เรามีสระข้างในแล้วก็มีต้นไม้ต้นอะไร มันก็ขายได้สำหรับคนรวยคือกันนะครับ แต่คนอย่างเฮา บ่เงินตั้งหลาย ยี่สิบสามสิบล้านบ่มาถิ่มเนาะ ซิงวิ่งซิงวิ่ง งัวตัวนี้บ่เก่งครับ มักติดเสือกติดไม้ เสียบมากกับมักติด ติดไม้ผมเพิ่งมาเอาออก ติดมันพันหลักงัวมันชอบพันหลัก มันจะเดินไปไสวะ แต่ว่าอย่างมันอยู่ขึ้นบกแล้วเอามากินลงมากินหญ้าแล้วก็มัดใส่น้ำไป โน่นเสียลายลงไปกินน้ำ ที่ผมมานี่ผมเห็น เห็นปลาลูกคอกย่อมย่อมย่อมอยู่นี่แหละครับ โอ้นั่นนั่นนะพี่น้อง โตว่าไงแม่มันผมเห็น ผมมาอันนี้ลูกไงล่ะ บ่มีแนวมาสอนมันครับเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ นี่ยิบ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  สอนไปติดสอนไปไว้บ้านนะ สอนไปตั้งไว้บ้าน ตัวใหญ่เติบหรอแต่ว่า เสียวยังเสียวตะถากครับ เดินตามไม่เสียไรนะจับบ่ให้จับด้วย ให้กินยาแล้วอิ่มแป้งละต้องมาแช่น้ำละ เป็นแผลบ่ได้เอายาไอ้ ไอ้นั่นยาอะไรยาสีม่วงมาทาให้ ยามาให้ครับ กินหมดนะเดี๋ยวเยอะน้อยๆแล้วก็มาเล่มกินหมดคือเก่าแล้วอิ่มแล้ว อิ่มคัก นี่พี่น้อง คือห้างป่าใช่ปะ อ้าวห้างป่าดิหูเรียนบึบเลยนู่นไปแล้วคุณ ไปแล้วคุณครับ นี่อ๋อเป็นไข่นี่พี่น้องเห็นมันไข่ปะไข่ป่า ห้างปลาคอครับ ไข่เต็มเลย เป็นห้างปลาคอครับ นี่มากินแล้วกินอิ่มก็ไปกินน้ำแม่นี่มันท้อง เดี๋ยวต้องขยับมันไว้นี่หน่อยแม่นี่มันทิ้งดิ้งสั้นแล้ว เดี๋ยวมันเสียกมันถึงกัน จักมันเป็นดังได เดี๋ยวไปอยู่วันที่หอดไป เสียบไปมุมนี้ก็ได้เอาไป มันไปนี่อยู่มันจะกินป่ะหยา เป็นงัวที่ดื้อครับงัวแม่นี่ อยู่มันดันได้ ไปใส่บุ ขันขาคือยังทาก บ่แม่น ตกใจมาดูว่าทากครับ หรือมันจะไปใส่ ใส่มันเสียงัวแม่นี่ ดึงกันแขนลากแล้วก็มัน มันไว้แถวๆนี้จะได้เอาหญ้ามันกินได้อยู่ เรื่องของเรื่อง หญ้ามันมัน มีหม่องนอนเพราะมันนอนกับนี่เลย ยิ้มแล้ววัน ปูนข้ามไปแล้วไอ้ตัวลายเสือลาย ยามันเทบไว้ครับ เสือลายตัวดำ พ่อใหญ่ กินยาหมดแล้วมั้งโอ้หมดแล้ว เดี๋ยวเอายามันอีกกันครับ เอายาเอามือนี่เอายามันในรถมา ครับแล้วคลิปนี้ก็จะไปสำเนียงพี่น้องเด้อให้เบิ่งงัวเบิ่งอะไร สวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ผมมาเด้อ สวัสดีครับอยู่ดีมีแห้งทุกคนครับ